อนุญาตครับ
เรียนท่านประธานผมเทวฤทธิ์ มณีฉายสมาชิกวุฒิสภากลุ่มสื่อสารมวลชนจังหวัดสมุทรสงครามนะครับผมขออนุญาต มีส่วนร่วมในการอภิปรายรายงานของกกต.ประจำปี 2566 นะครับ ผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าผมเข้าใจแล้วก็เห็นใจการทำงานของกกต.ซึ่งหนักนะครับแล้วก็เป็นการทำงานที่ท่ามกลางความคาดหวังของประชาชนทุกฝ่ายนะครับเรียกว่าทำดีก็เสมอตัวนะครับทำไม่ดีก็อาจจะโดนทุบเอานะฮะ ก็แต่สิ่งที่จะช่วยท่านได้นะครับไม่ใช่อะไรเลยครับก็คือเรื่องของคุณค่านะครับ ของสิ่งที่ท่านวางไว้นะฮะในขออภัยนะมันเล็กนะครับแต่เปิดดูได้ตามรายงานนะฮะหน้าที่2นะฮะเรื่องของคุณค่าหลักนะครับที่ท่านได้วางไว้นะครับโดยเฉพาะหลักเรื่องความก้าวหน้าทันเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ยุทธศาสตร์ในการสร้างการมีส่วนร่วมเมื่อกี้ท่านเลขานะครับได้พูดถึงเรื่องของหลักเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่จะช่วยนะฮะให้กับเรื่องของปัญหาที่ท่านต้องแบกรับเอาไปนะฮะจะบรรเทาไปนะครับแต่ว่านะครับผมขออนุญาตตั้งเป็นข้อสังเกตนะครับดูเหมือนกับว่าสิ่งที่ท่านทำทั้งในส่วนที่ปรากฏในรายงานและส่วนที่ไม่ได้ปรากฏในรายงานนะครับกับอาจจะไม่ได้สะท้อนหรือไม่ได้ทาบ แนบสนิทกับคุณค่าหรือยุทธศาสตร์หรือไม่ครับ ขออนุญาตเป็นประเด็นแรกนะครับเรื่องของ ค่านิยมหลักในเรื่องของความก้าวหน้าของเทคโนโลยีนะครับแน่นอนว่าท่านก็มีสะท้อนผ่านการเร่งรัดบูรณาการการบริหารจัดการเลือกตั้งแล้วก็ การบริการดิจิทัลนะครับโดยให้มีนวัตกรรมระบบเทคโนโลยี สารสนเทศแล้วก็การสื่อสารทันสมัยสามารถเชื่อมโยงเครือข่ายสนับสนุนการปฏิบัติ งานได้ครอบคลุมทุกภารกิจแต่ข้อสังเกตก็คือนะฮะ ท่านมีโครงการนะครับสิ่งที่เรียกว่า Social Listening นะครับก็ไปมีกระบวนการในการจัดหาในการทำเรื่องของการหาเครื่องไม้เครื่องมือในการรับฟังนะฮะความคิดเห็นของสังคมออนไลน์นะครับแล้วก็มีการโครงการจ้างนะฮะประชาสัมพันธ์สื่อโซเชียลมีเดียมีแอปมีอะไรต่างๆนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่า ทุกท่านในที่นี้ได้เคยเข้าไปใช้บริการแอปเหล่านี้หรือเปล่านะครับและอีกประการหนึ่งครับท่าน Facebook นะครับ Social Listening ที่น่าจะดีที่สุดแล้วก็ไม่ต้องจ่ายเงินในการที่จะจัดซื้อจัดหาจัดจ้างก็คือการรับฟังผ่านความเห็นที่มาคอมเมนต์นะฮะแต่ว่าผมไปดูล่าสุดเนี่ยจริงๆก็เป็นมาอย่างยาวนานนะครับก็ท่านก็ยังปิดคอมเมนต์นะฮะจะด้วยเหตุใดก็ไม่แล้วแต่ว่าวัฒนธรรมโซเชียลวัฒนธรรมของการใช้สื่อออนไลน์เนี่ยฮะเขาก็พยายามที่จะแสดงสะท้อนความเห็นถ้าท่านจะ listening ถ้าจะรับฟังนะฮะ เขาก็อยากจะมารับฟังนะฮะถ้าท่านเพื่อนสมาชิกแต่ละท่านถ้าไม่เชื่อนะครับว่าเขารับฟังเราหรือไม่นะครับลองเข้าไปสแกนตาม QR code ไปดูในเพจก็ได้นะครับว่าเขาจะรับฟังเราหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรครับเขามีที่ให้รับฟังนะครับผ่านโปรแกรมโครงการของ Social Listening นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็เห็นว่า ถ้าเกิดเปิดให้ก็จะได้รับความคิดเห็นนะฮะที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อกกต.นะครับทั้งถ้าหากว่าเห็นอะไรที่ผิดก็แก้ให้เป็นถูกอะไรที่เห็นถูกแล้วเราก็อาจจะมาปรับปรุงนะครับ อีกประการหนึ่งครับท่านก็คือมันมีเรื่องของการเลือกตั้งปี 66 ใช่ไหมฮะมีการที่จะต้องแจ้งแนวรายละเอียดของกกต.ว่างบประมาณที่จะมาซึ่งโครงการเหล่านั้นมาจากไหนนะฮะแล้วก็จะดำเนินการอย่างไรนะครับแจ้งกับกกต.ตามพรบว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา 57 นะฮะ ผมเข้าไปดูได้พักเดียวนะฮะสุดท้ายที่สุดแล้วครับ ไม่กี่วันต่อมาก็คือ 404 not found นะครับก็คือไม่สามารถเข้าถึง URL นี้ได้ผมเก็บเป็นที่ระลึกไว้ด้วยนะฮะ URL นี้นะฮะเป็น URL ที่สามารถตอนแรกเดิมทีเข้าไปดูได้แต่ละพรรคการเมืองมีนโยบายอะไรผมก็อยากไปดูว่าไอ้นโยบายดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยฮะว่ามีที่มาของเงินจากไหน ก็มีถ้าไม่เก็บไว้ก็มีแต่ถ้าเกิดเข้าไปตอนนี้ดูไม่ได้แล้วนะครับผมก็เนี่ยไม่รู้ว่าจะสะท้อนผ่านเรื่องของความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีอย่างไรในคุณค่าหลักที่ของกกต.วางไว้นะครับ ไปกันต่อนะครับเรื่องของ ต้องขออภัยอีกเรื่องประเด็นหนึ่งครับว่าตอนเลือกตั้งปี 66 เนี่ยฮะนอกจากเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะครับที่เข้ามาแล้วครับถ้าเราจำกันได้ครับมีปัญหาเรื่องของการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไม่กี่วันวันสุดท้ายนะฮะก่อนที่จะปิดนะครับก็คือเว็บล่มนะฮะเว็บล่มนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันสะท้อนถึงคุณค่าที่กกต.ยกขึ้นมาใช้ในการที่จะชูว่าจะต้องไปให้ถึงได้อย่างไรนะครับแม้ว่าท่านเลขาจะออกมาขอโทษประชาชนแต่ก็ไม่ได้ขยายเวลานะครับให้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าซ้ำร้ายไปกว่านั้นครับท่านยังจำกันได้ช่วงนั้นนะฮะระหว่างที่เว็บล่มนะฮะ กกต.บางท่านก็บินไปดูงานต่างประเทศนะฮะซึ่งตรงนี้ก็ไม่รู้จะสะท้อนตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ที่ท่านวางไว้ว่ากระบวนการเลือกตั้งการออกเสียงประชามติมีความเชื่อถือน่าเชื่อถือและได้รับการยอมรับในความสุจริตเที่ยงธรรมอย่างไรนะครับเพราะว่า ท่านเองก็กกต.บางท่านในช่วงเวลาวิกฤตตรงนั้นกลับไม่ได้อยู่ประเทศนะครับประเด็นต่อมาคุณค่าอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการมีส่วนร่วมครับท่าน การมีส่วนร่วมนะครับแน่นอนว่าการเลือกตั้งปี 66 มีคนวิจารณ์ไปเยอะแล้วนะครับผมขออนุญาตยกในสิ่งที่มันอาจจะสะท้อนนะฮะแต่ไม่ได้อยู่ในรายงานก็คือการเลือกตั้งสวเลือกสวนะฮะที่ผ่านมานะฮะปีที่แล้วนี่เองนะครับท่านประธาน ก็คือ กกต.ออกระเบียบนะฮะกกต.ว่าด้วยการแนะนำในเรื่องการเลือกตั้งวุฒิสภานะครับ ซึ่งเลือกวุฒิสภาขึ้นมานะครับซึ่งมันเป็นระเบียบที่มีข้อจำกัดของการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างยิ่งนะฮะจนต้องมีการไปร้องศาลปกครองซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ไปร้องศาลปกครองนะฮะเพื่อให้เปิดให้ผ่อนคลายมากขึ้นให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้นสุดท้ายที่สุด ศาลปกครองก็เพิกถอนนะฮะระเบียบในบางข้อนะฮะเพื่อเปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้นซึ่งไม่มีอะไรอื่นใดเลยครับท่านประธานครับก็เพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ตามมาตราที่107นะครับของรัฐธรรมนูญนะฮะถ้าอิงตามเอกสารนะฮะความมุ่งหมายคำอธิบายประกอบรายมาตราของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี 2560 นะฮะของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญก็ระบุไว้ชัดนะฮะว่าต้องการให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมซึ่งอิงตามนโยบายนะฮะแห่งรัฐและการปฏิรูปประเทศนะครับ ไม่หนำซ้ำนะฮะตัวของสวชุดที่แล้วนะครับก็มีการถอดบทเรียนนะฮะการเลือกสมาชิกวุฒิสภาตามบทเฉพาะกาลนะฮะแล้วก็ตามพรบว่าด้วยการได้มาซึ่งวุฒิสภาปี61นะครับก็มีการออก เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูได้ครับซึ่งเอกสารเหล่านี้นะฮะอยู่ในส่วนของเว็บไซต์ของสภาอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปหาไม่ต้องกังวลนะครับสแกนเข้าไปดูได้นะครับก็ระบุไว้นะครับของคณะกรรมาธิการกิจการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญวุฒิสภาของชุดที่แล้วนะฮะก็ถอดบทเรียนว่าเฮ้ย pain point สำคัญนะฮะก็คือประชาชนไม่ได้ตื่นตัวประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรเขาก็แก้จุดตรงนี้มีการข้อเสนอแนะให้ประชาสัมพันธ์มากขึ้นมีการให้ทำจัดเวทีแนะนำตัวด้วยซ้ำไปให้ประชาชนสามารถรู้ได้ว่าผู้สมัครสวแต่ละคนเนี่ยฮะมีคุณสมบัติอย่างไรให้เข้ามามีความตื่นตัวมีส่วนร่วมมากขึ้นนะฮะแต่ว่าระเบียบที่ท่านออกมากลับไม่สะท้อนถึงตรงนี้นะครับก็เสียดายนะครับก็ ดีที่ศาลปกครองออกมามีคำพิพากษาเพิกถอนนะฮะบางข้อบางมาตราบางข้อนะครับทำให้สามารถผ่อนคลายมากขึ้นแต่ก็เหลือเวลาอีกไม่นานนะครับที่จะมีการเลือกตั้งในระดับอำเภอเลือกในระดับอำเภอของวุฒิสภาก็เสียดายไปนะครับ แม้กระทั่งนะฮะหลังจากที่ ศาลปกครองนะฮะมีคำวินิจฉัยออกมาแล้วนะครับต้องขออนุญาตเรียนนะฮะท่านเลขาเนี่ยที่มาที่นี้ด้วยท่านเลขาเองนะฮะก็ยังให้สัมภาษณ์ในลักษณะว่ามีปัญหาเรื่อง ฮั้วบ้างบล็อกโหวตบ้างท่านก็ไปบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะฮะแต่เมื่อมีศาลปกครองยกเมื่อศาลปกครองยกระเบียบกกต.ออกนะฮะจึงห้ามตรงนั้นไม่ได้นะครับผมก็รู้สึกร้อนใจเลยว่าหรือว่าผมไปร้องนะฮะจะเลยทำให้เกิดเหตุการณ์การฮั้วเหตุการณ์การบล็อกโหวตขึ้นมานะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของ ผมก็สงสัยนะครับว่า ถือท้ายสุดเนี่ยกกต.มองการมีส่วนร่วมของประชาชนว่าอย่างไรนะฮะผมก็ไป ตรงหน้าที่นะฮะข้อสังเกตนะฮะของคณะกรรมการการเลือกตั้งหน้าที่251นะฮะท่านมองการมีส่วนร่วมของประชาชนว่าเป็นแรงกดดันในการทำงานผมไม่แน่ใจว่าแรงกดดันในการทำงานเนี่ยมองเป็นในเชิง negative หรือว่าท่านแทนที่จะท่านจะมองในเชิงเป็น positive หรือมองในเชิงว่าเนี่ยการมีส่วนร่วมของประชาชนมันทำให้เราทำงานได้ตรงเป้าตรงคุณค่าตรงยุทธศาสตร์ของเรามากกว่าเป็นแรงกดดันที่ทำให้อาจจะทำงานยากขึ้นหรือไม่นะครับอีกประการหนึ่งข้อสุดท้ายแล้วท่านประธานอีกนิดเดียวครับก็คือเรื่องของการเลือกตั้งนายกอบจ.ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยครับท่านก็คือ ไปจัดเลือกตั้งในวันเสาร์ฮะซึ่งต้องเรียนอย่างนี้นะครับคนงานหลายคนนะฮะทำงาน6 วันต่อสัปดาห์และอีกอย่างหนึ่งก็คือ แรงงานที่เป็นแรงงานรายวันเนี่ยฮะเขาไม่ใช่แบบว่าเราไปขอร้องนายจ้างว่าให้วันนั้นเป็นวันไม่ถือว่าเป็นวันหยุดแต่สิ่งที่เขาหยุดไปเนี่ยเขาเสียรายได้ครับท่านนี่เป็นเรื่องยากลำบากนะครับหวังว่าท่านจะถือหลักที่ท่านพูดไว้สักครู่ว่าอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็แมตช์ต่อไปเนี่ยเลือกตั้งเทศบาลเนี่ยฮะก็ไม่ควรจะมาเป็นวันเสาร์อีกนะครับก็หวังว่าท่านจะพิจารณาในเรื่องเหล่านี้นะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ